สวัสดีนักลงทุนสายคริปโตเคอเรนซีทุกท่านด้วยนะครับ กับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆของวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคลิปนี้จะไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเพียงการวิเคราะห์และแชร์มุมมองแผนการเทรด เพราะฉะนั้นแล้วครับผู้ลงทุนควรศึกษาและวางแผนให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งครับสำหรับเหรียญในวันนี้นะครับ เหรียญในวันนี้ที่เราจะมาดูกันจะมีทั้งหมดได้แก่ Bitcoin ครับ Sushi Joe DYDX Uniswap ครับ CRV แล้วก็ KUB Coin ครับผม โดยเหรียญตัวแรกนะครับที่เราจะมาดูกันจะเป็นของ Bitcoin กันก่อน สำหรับ Bitcoin นะครับก็ยังคงให้แนวโน้มแผนเดิมนะครับว่าอาจจะต้องให้มันซึมไปเรื่อยๆนะครับนะอาจจะต้องรอให้มันซึมไปเรื่อยๆจนกว่าจะมาถึงกล่องเขียวนะครับของผมนะถึงจะค่อยเก็บเพื่อวางแผนถือนะครับและซื้อถือระยะยาวได้ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยคุ้มในการเข้าเล่นนะครับแต่ตอนนี้นะครับภาพย่อยเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับเท่าที่ผมดูมาเนาะตรงนี้ครับเราสามารถมองแนวรับแนวต้านชุดนี้ได้นะนะครับผมขอมองตรงนี้แล้วกันจึ๊บอ่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถนะครับมองว่าเป็นแนวรับแนวต้านแบบคล้ายๆรูปแบบลิ่มนะครับ wedge ก็ได้ falling wedge นะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าสมมติว่าใครที่อยากเล่นสั้นจริงๆก็สามารถซื้อแนวรับเพื่อเด้งไปขายแนวต้านด้านบนได้นะอันนี้คือแผนแนวโน้มแรกสำหรับคนที่อยากเล่นสั้นนะครับนะซื้อแนวรับไปขายแนวต้านด้านบนครับหรือไม่งั้นครับนะแพทเทิร์นนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือนะครับเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับในชุดตลาดชุดนี้นะครับถ้าเกิดเป็น falling wedge ตรงนี้เมื่อไหร่แล้วเกิดการเบรกเกิดขึ้นเนี่ยนะครับยิ่งเป็นชุดที่อยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับยิ่งเป็นชุดที่อยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วผมมีมุมมองนะว่าถ้าเกิดการเบรกนะครับแนวต้านชุดข้างบนตรงนี้เมื่อไหร่นะเบรกชุดแนวต้านตรงนี้ข้างบนเมื่อไหร่มีแนวโน้มครับว่าจะเด้งไปได้ไกลและเด้งไปได้แรงอยู่นะในชุดนี้นะครับแต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีครับว่าจะเด้งนะครับเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านะแต่ชุดนี้ถ้าอยากเล่นจริงๆครับชุดเบรกควรที่จะต้องเล่นนะครับในการที่รอเขา retest มาก่อนแล้วไม่หลุดนะครับแล้วไม่หลุดค่อยตามนะครับผมแล้วก็รอเล่นเล่นเด้งขึ้นไปนะครับผมนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดการซึมไปอีกรอบนะครับ <coughs> ถ้าเกิดการซึมไปอีกรอบเนี่ยก็อาจจะซึมลงไปในกล่องเขียวด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมให้แนวโน้มว่าช่วงคริสต์มาสช่วงนี้และช่วงปีใหม่ชุดชุดตอนนี้เนี่ยพวกสถาบันต่างประเทศนะครับหรือรายย่อยบางคนนะหลายๆคนเอาเอาเป็นว่าหลายๆคนนะครับในต่างประเทศเขาจะไม่ค่อยเล่นกันนะครับพวกสินทรัพย์ต่างๆในการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโตเนี่ยนะครับเขาจะไม่ค่อยเทรดกันเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้เจอ volume หนักๆนะครับ Big Move ได้นะครับในช่วงระยะนี้นะครับถ้าจะเกิดขึ้นจริงๆ อาจจะเป็นเกิดขึ้นจากบอทครับบอทเทรดหรือ เอ ไอ พวกนี้มากกว่านะ ผมให้แนวโน้มประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น action ครับ ถ้าจะรอ action จริงๆ ผมรอว่าถ้าอยากเล่น long รอเก็บกล่องเขียว ไม่ก็รอ break แล้ว retest ยืนได้อาจจะไปได้จริงนะครับผมให้ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin นะครับผม อ่ะ ไปดูนะครับ Crypto Fear and Greed Index นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในค่า Extreme Fear นะครับ อยู่ค่า ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นค่าที่คนค่อนข้างกลัวอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะให้โซนได้ครับว่าผมมองนะว่าเราอาจจะได้เจอนะครับโซนนี้คล้ายๆกันนะครับนะค่อนข้างคล้ายๆกันครับ แถวๆเดือนเมษครับนะกับ June July เนี่ยโอ้เกือบสามเดือนนะเนี่ยสามเดือนนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเจอชุดนี้นะครับ ได้ประมาณสักเดือนครึ่งนะเดือนเดือนครึ่ง นะฮะผมให้เดือนครึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะ ทำ sideway down กรอบสะสมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็รอดูกันต่อไปครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแผนในการ action ใหญ่ๆใดๆนะครับ จนกว่าจะเลือกทางชัดเจนได้ ผมมองว่าอาจจะต้องรอนะ ผมอาจจะต้องรอนิดนึงว่าถ้าซึมมากล่องเขียวเรื่อยๆเนี่ยน่าจะน่าสนใจนะครับ รอ อาร์ เอส ไอ ต่ำๆ และเกิด bullish divergence นะครับนะ ถึงจะเป็นชุดที่น่าเล่นจริงๆได้นะครับ ให้แผนไว้ประมาณนี้ครับสำหรับ Bitcoin นะครับผมนะ อ่ะ ลองไปดูคอมเมนต์นะครับของลูกช่องกันนะครับ ที่ขอกันเข้ามานะฮะ ตัวแรกครับนะเป็นซูชิครับผมก่อนที่เราจะไปดูเอาคอยกันนะครับ เดี๋ยว ประชาสัมพันธ์ขายของกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องเรานะครับ สามารถสนับสนุนผ่าน YouTube Membership ได้นะครับ ก็ง่ายที่สุดเข้ามาในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เข้ามาในช่องเราและจะมีคำว่าสมัครครับหรือจอย สมัครเข้าไปกดเข้าไปแล้วก็จะเจอนะครับว่ามีระบบนะครับนะมีรูปแบบ สาม รูปแบบกันนะฮะก็คือพี่ปาเทรดเดอร์ใจดีนะโลมาเศรษฐีสุลต่านลุงวานตัวใหญ่นะครับ โดยที่นะโลมาเศรษฐีเป็นต้นไป สามารถเข้าถึงเนื้อหาคอร์ส Basic to Advanced Crypto ได้นั่นเองนะครับผมนะให้แผน ขายของไม่ใช่ให้แผนขายของไว้ประมาณนี้นะครับอ่ะลองมาดู เอาคอยนะครับ ตัวที่มีคน request กันเข้ามานะครับ ของคุณพอชขอซูชิครับผมนะ เรามาดูซูชิกัน เดี๋ยวผมขออนุญาต พิมพ์ อ่ะสำหรับซูชินะ ตอนนี้ก็ ผมผมมองว่ายังไม่สวยนะครับเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมมองเดี๋ยวลองเราต้องมองแผนใหม่นะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะอ่านได้ว่าเป็น ชุดนี้อาจจะเป็นหนึ่งครับนะหรืออาจจะเป็นจบแล้วก็ได้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ A B strong B แล้วก็ C สอง ตรงนี้หรือเปล่านะสองตรงนี้ก็อาจจะได้นะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือมันเอาลงอีกชุดหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองก็ได้นะครับแต่ถามว่าน่าเล่นไหมผมมองว่ายังไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น time frame day สำหรับซูชิผมรออย่างเดียวนะครับรอ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้นนะถึงจะสวยนะครับเพราะฉะนั้นแผนตรงนี้ผมขออนุญาตลบก่อนลบไปให้หมดนะครับ อาจจะเป็น pattern double zigzag อะไรอย่างนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับเอาลึกหรือไม่งั้นอาจจะเป็นหนึ่ง สองใหญ่ก็ได้อาจจะเป็น A B C สอง ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นชุดที่น่าสนใจ นะครับไม่แน่ใจว่าหล่นไปหรือยังนะอ่ามาได้แล้วนะครับสำหรับซูชิ นะครับถ้าอยาก buy on dip เล่นของถูกจริงๆคือชุดนี้ครับ นะแถวประมาณต้นทุน ห้าจุดสามสี่เจ็ด ครับจนถึง สามจุดเจ็ดแปดสาม นะครับก็ผ่านพ้นไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็หวังว่านะครับถ้าจะเอาขึ้นได้จริงๆ ชุดแนวรับชุดนี้ครับนะจะต้องเอาอยู่นะครับแนวรับแรกคือ ห้าจุดสาม ครับและแนวรับที่สองคือ สามจุดเจ็ด ถ้า สามจุดเจ็ด นะครับถ้า สามจุดเจ็ด เอาหลุดเนี่ยจะค่อนข้างแย่แล้วซูชิจะน่าจะไม่มีอนาคตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังเอาไว้ว่า สามจุดเจ็ด จะต้องยืนให้อยู่นะจะต้องไปให้ได้นะครับแล้วก็มีอีกแนวโน้มแผนหนึ่งครับคือ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ต้องตัดขึ้นนะครับ Golden Cross ตัดขึ้นมาถึงจะสวยนะครับในภาพระยะตอนนี้นะครับผมสำหรับซูชิ อ่ะมาตัวต่อไปเลยนะครับซูชิผมให้แผนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าชุดนี้เริ่มเป็นขาขึ้นได้แล้วจะสวยนะครับแต่ confirm pattern นะครับผมมองว่า เอ่อยืนอยู่เหนือสัก เก้าจุดสอง เนี่ยน่าจะ confirm ว่าน่าจะขึ้นได้จริงๆแหละนะครับชุดนี้ เก้าจุดสอง นะครับนะขอให้เบรกขึ้นไปได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับซูชิ อ่ะตัวต่อไปครับตัวต่อไปเป็นของคุณไวเดนเทลนะครับขอเหรียญโจหน่อยครับ นะฮะ ลองมาดูครับเหรียญโจตัวนี้ไม่เคยดูมาก่อนนะครับรู้สึกไม่เคยดูมาก่อน โจโทเค็นไม่แน่ใจว่าต้องดูใน Exchange ตัวไหนนะครับ ผมว่าน่าจะอันแรกแหละนะครับนะสำหรับโจไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นเหรียญอะไรนะครับ นะแต่รู้สึกว่าคุณคุณน่าจะอยู่ใน Avalanche Ecosystem นะครับอ่ะเรามาดูครับ อืม ส่วนตัวนะครับคือ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ขอ confirm ตัดขึ้นอีกสักนิดนึงก่อน นะครับ น่าจะสวยผมรอ pattern ชุดนี้ก่อน นะครับ ตอนนี้ยังไม่ confirm นะครับว่าจะเป็นการขึ้นได้จริงๆ ผมรอ pattern การ confirm นิดนึงก่อนขอยืนสัก ตรงนี้ไปให้ได้ นะครับ ยืนชุดนี้สัก สามจุดสอง เนี่ยนะครับ น่าจะ น่าจะเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแรงได้แล้วนะครับ รอเบรกชุดนี้ครับ สามจุดสอง นะครับ โดยประมาณผมให้ไว้ตรงนี้นะครับ ถึงจะสวยนะ สามจุดสอง ยืนให้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปได้จริงนะครับ แต่ทางด้าน Elliott Wave เนี่ย พูดยากครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าฟอร์มตัวนะ ผมยังหาขึ้น หนึ่ง สอง ยังไม่ได้นะครับ ในชุดนี้ บางทีชุดนี้อาจจะเป็นการฟอร์มตัวขึ้น หนึ่ง ก็เป็นไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็น หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวขอลองดู retracement ชุดนี้ก่อน นะครับ อาจจะเป็น หนึ่ง สอง ชุดนี้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ อ่ะนะน่าจะจบ ห้า ตรงนี้แล้ว แปลว่าตอนนี้นะ ถ้าอยากให้มันสวยจริงๆ รอเบรกชุดนี้ครับ สามจุดสอง ถ้าเบรก สามจุดสอง ไปให้ได้ ก็ควรต้อง break all time high เดิมไปให้ได้เนาะ ถึงจะเป็นการขึ้นที่ยังไม่จบขาหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย นิดนึงว่าผมกลัวอย่างหนึ่งว่าตรงนี้ชุดนี้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ high ตรงนี้ high นะครับ อาจจะเป็น สาม สี่ ห้า ตรงนี้จบก็ได้นะครับ ห้า แล้วเดี๋ยวจะไปจบนะครับ ตรงนี้เป็นขึ้นหนึ่งใหญ่นะครับ จบ ห้า นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ในชุดนี้ สี่ทำ pattern สามเหลี่ยม นิดหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปจบ สอง low นะครับนะเพราะฉะนั้นผม bias ไว้นิดนึงก่อนว่า มีโอกาสครับเป็นขึ้น หนึ่ง สอง ได้นะครับ มีโอกาสเป็นขึ้น หนึ่ง สอง ได้ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาจบหรือยัง ถ้าเขายังไม่เอาจบควรยืนเหนือ สามจุดสอง ครับ ชุดนี้ไปให้ได้เนาะนะครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสนใจจริงๆนะครับ ขึ้นขอบเขตในการเป็นขึ้น หนึ่ง สอง นะครับของเราคือชุดนี้ครับ นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งจุด หกหนึ่งสี่ นะครับ จนถึง ศูนย์จุดหกสาม ขอบเขตตรงนี้คือขอบเขตที่จะเป็นขึ้น หนึ่ง สอง ให้กับเราได้นะครับ เป็นขึ้น สอง นะ หนึ่ง สอง ชุดนี้นะครับ โดยที่ผม bias ไว้ว่า สอง อ่ะ ควรที่จะเอาลึกหน่อยนะครับ อาจจะไปอยู่แถวๆตรงนี้ก็ได้นะ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จนถึง ศูนย์จุดหกสาม นะครับ แต่กรอบกว้างๆผมให้ไว้ประมาณนี้ก่อน นะครับ ถ้าอยากสะสมจริงๆ รอไปสะสมชุดนี้ครับนะ ชุดนี้จะดีกว่านะครับสำหรับโจ อ่ะ ไปเหรียญตัวถัดไปนะครับนะคุณไวเทลบอกว่าขอบคุณครับวิเคราะห์ละเอียดดีครับยินดีครับผมขอบคุณครับ ตัวต่อไปครับเป็นของคุณเรียวไทม์ครับ DYDX นะครับผม DYDX ลองมาดูกัน เอ่อ DYDX ก็อ่าภาพคล้ายๆโจนะ อย่างที่ผมมองก็คือชุดเนี้ยที่ขึ้นมาเป็นชุด Impulse ชุดขาขึ้นเนี่ยเป็น confirm น่าจะเป็นชุด Impulse Wave wave หนึ่งนะ ครบ wave หนึ่ง และตรงนี้ลงสองนะครับ ตอนนี้ย่อลงสอง แล้วลงลึกด้วย แต่ขอบเขตการลงนะครับ ขอบเขตการลงที่จะเป็นขึ้นสองที่ผมให้ก็คือกล่องเหลืองครับ ถ้าอยากเล่นอยากเก็บก็เก็บกล่องเหลืองตรงนี้นะครับ นี่เลย แปดจุดสาม ถึง หกจุดหกสอง นะครับนะ ไม่ควรหลุดนะ ผมให้ขอบเขตไว้ตรงนี้ไม่ควรหลุดแล้วนะครับ ไม่ควรหลุดแนวนี้ครับ หกจุดหกสอง ถ้าหลุดก็น่าจะกลับบ้านเก่านะครับ เหรียญตัวนี้จะไม่มีอนาคตทันทีนะครับ อาจจะซึมทำ new low ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอบเขตตรงนี้นะครับ หกจุดหกสอง เนี่ยไม่ควรหลุดนะครับ ไม่ควรหลุดแล้วเนาะ แล้วก็อยากเก็บจริงๆ รอเก็บชุดนี้ครับ สะสมนะ ผมเรียกว่าไม้ตรงนี้ไว้ว่าเป็นไม้กันตกรถ ไม้สะสม ไม้ pre-buy นะครับ ก็ซื้อในสัดส่วนเงินเล็กๆได้ก่อนนะครับผมนะ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าอยากเล่นไม้หนักๆ ไม้จริงได้นะครับ ก็รอ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้นนะครับ น่าจะเป็นการ confirm ได้อย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็น หนึ่ง สอง แล้วฟอร์มตัวจะเป็นขึ้น สาม ได้ในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็ลองดูนะครับ ลองดูกันอีกทีนะครับ ผม หกจุดหกสอง ไม่ควรหลุดนะครับ ผมประมาณนี้ ตัวต่อไปครับเป็น Uniswap ครับ Uni เป็นคอมเมนต์ของคุณนะฮะ อ่ะ คุณโอ๊ตแมนยูนะครับ ขอบคุณครับ ผมยินดีครับ อ่ะ ก่อนมาดู Uniswap นะครับ คุณ เอ็น ที ถามมาว่า พี่ช่วยวิเคราะห์ Bitcoin Dominance หน่อยได้ไหมครับ ว่าทำไมอยู่ดีๆ ตัว Volume มากผิดปกติถึง ยี่สิบ trillion โดดมาจากปกติที่เคยเป็นนะครับ อ๋อ ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนครับ ผมรู้สึกว่าทางนี่นะ ไอทาง Trading View น่าจะมีปัญหานะครับเนี่ยที่มี Volume นะครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนครับว่า Bitcoin Dominance มันดู Volume ไม่ได้นะครับนะ มันดู Volume ไม่ได้ เพราะว่าตัวค่านะครับผลลัพธ์ของมันคือเปอร์เซ็นต์นะครับ Bitcoin Dominance คือเปรียบเทียบระหว่าง Bitcoin กับเหรียญ Altcoin ต่างๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นตัวค่าตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์ของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นครับว่าช่วงปี สองพันสิบสี่ อะไรช่วงเนี้ยช่วงแรกๆนะครับ Altcoin ไม่มี อ่าลองมาดูกันเนี่ยครับ ก็จะอยู่ค่าประมาณ เก้าสิบเก้า เกือบร้อยเลยนะครับ ก็คือช่วงที่เป็นช่วงที่ Altcoin ในตลาดคริปโตเคอเรนซีไม่ค่อยบูมนะครับ หรือมีน้อยตัวมากๆนะครับ ส่วนใหญ่จะลงไปที่ Bitcoin กันหมด เพราะฉะนั้นน้ำหนักในการ น้ำหนัก น้ำหนักของ Market Cap ของ Bitcoin นะครับ จึงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ แล้วก็สัดส่วนของ Altcoin ตัวอื่นก็อาจจะประมาณ ศูนย์ จุดนิดๆเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ จุดกว่าๆเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำนองนี้ แต่สุดท้ายเป็นไงครับ ช่วงที่ตลาดคริปโตบูมนะครับ แล้วก็เป็น bull run เนี่ย เห็นไหมฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ Bitcoin Dominance ร่วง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 กราวลงมา เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Altcoin เริ่มเข้ามามีบทบาทในตลาดคริปโตมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงต้องแบ่งสัดส่วนครับ แบ่งสัดส่วนของ Market Cap นะฮะก็สุดท้ายเป็นไงครับ จากที่ Bitcoin สูงๆนะครับ ก็อยู่ดีๆก็รูดต่ำลงมานะครับ เพราะว่าเหรียญ Altcoin เริ่มมี Fund Flow นะครับเหรียญเงินไหลเข้ามามากขึ้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็เห็นได้ชัดครับว่าลงมาลงมาลงมา เพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับก็เราจึงได้เจอครับว่า ตอนนี้เนี่ย ไอตัว Market Cap นะครับก็จะแบ่งๆกันอยู่นะครับ ถ้าสมมติว่ายิ่งสูงเนี่ยครับแปลว่าเป็นรอบของ Bitcoin Season มากกว่า Altcoin Season นะ และถ้าเป็นรอบการลงแปลว่าเป็นรอบของ Altcoin Season ครับที่ Altcoin Season จะค่อนข้างแข็งกว่านะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ย นะครับก็ย้อนกลับไปใหม่ครับว่ามันบอกเป็นแนวโน้มเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่เป็นตัว volume ปริมาณการซื้อขาย เพราะฉะนั้น volume ตรงนี้เป็น noise นะครับน่าจะไม่ได้มีอะไรนะครับ ผมมองว่า Trading View น่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ เท่าที่เท่าที่เข้าใจนะครับ ต้องบอกกันตามอย่างนี้ว่าเท่าที่เข้าใจถ้าใครมีข้อมูลอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถบอกกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ ว่าเออมันมีเหตุผลอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมแต่ส่วนตัวเท่าที่ผมเข้าใจคือ น่าจะเป็น noise น่าจะเป็นข้อมูลผิดพลาดนะครับของทาง Trading View มากกว่านะครับผมสำหรับ Bitcoin Dominance ครับอ่ะตัวต่อไปครับ อ่าตัวต่อไปเป็นของคุณเบอร์เก้ครับ ขอ Uniswap ครับผม Uniswap Uniswap ต้อง น่าจะคล้ายๆนะครับกับซูชิเลยนะฮะอ่ะนะครับชุดแนวรับชุดนี้นะครับที่ผมบอกไว้นะครับ แนวรับตรงนี้ต้องรับอยู่สุดท้ายรับไม่อยู่นะครับ ก็ลูดยาวลงไปเนาะเพราะฉะนั้นแผนตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปได้เรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นทำเป็นคลื่นสองใหญ่ๆนะหรือไม่ก็double zigzag นะครับ แต่ต้องบอกกันตามตรงว่าช่วงตลาดช่วงนี้ผมว่า มันไม่ไม่ค่อยมีใครให้ค่ากับพวก DeFi กันเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ายังไงก็ต้องรอดูธีมกันให้ดีครับ ผมว่าอาจจะต้องรอ DeFi สองจุดศูนย์ นะ อะไรทำนองนี้มากกว่านะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วง Metaverse หรือเกม เอ็น เอฟ ที มากกว่านะครับ ที่จะค่อนข้างบูม เพราะฉะนั้น Uniswap ครับ ผมให้ขอบเขตนะครับ ถ้าหลุดแนวชุดนี้นะครับ สิบเจ็ด กับ สิบห้า เหรียญเนี่ย แปลว่าแนวรับถัดไปลึกๆนะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นแนวรับลึกๆเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่า price pattern ชุดนี้เอาไม่อยู่นะครับ มันจะมีชุดนี้ นะครับนะ ถ้า สิบสามจุดแปด เนี่ยครับ เอาไม่อยู่ มีสิทธิ์ที่อาจจะ dip ลงมาลึกได้อีกที ผมมองว่าชุดนี้ ถึงจะค่อนข้างเป็น low ที่แท้จริงของเขาได้แล้วนะครับ ก็ประมาณสัก เก้าจุดแปด จนถึง หกจุดเจ็ดหก ครับ แนวประมาณนี้น่าจะเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสวยของเขาได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มครับว่าน่าจะลงไปได้อีกนะครับ ถ้าตลาดเนี่ย ยังลงไม่จบนะ ยังเจอยังไม่เจอจุด bottom นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่ว่าเอาคอย ที่อ่อนแออย่างพวก ตัว เหรียญ DeFi อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะลงไปได้อีก low หนึ่งนะครับ อย่างเช่นซูชิเมื่อกี้ที่ดูกันนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปได้อีกแต่ potential นะครับ ถ้าอยากจะกลับขึ้นมาได้หรือฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้รอ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ครับ กลับตัวขึ้นแล้ว สิบสามจุดแปด ต้องเป็นจุด support ให้อยู่นะครับ เจอ low ตรงเนี้ยต้องเจอได้แล้วจริงๆนะครับ เป็นจุด bottom แหละนะครับ ก็รอดูกันครับ ถ้า สิบสามจุดแปด หลุดก็น่าจะยับยับไป เก้าจุดแปด นะครับผมสำหรับ Uniswap ครับผมนะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ Uniswap นะครับคอมเมนต์ของลูกช่องนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดู เหรียญตัวอื่นกันนะครับ เป็น ซี อาร์ วี ครับตัวแรก นะฮะ ซี อาร์ วี รู้สึกว่าค่อนข้างแข็งกว่าตลาดหน่อยนะครับ ถ้าใคร buy on dip ชุดแนวรับกล่องเหลืองตรงนี้ก็ยินดีครับนะครับยินดีด้วยฮะ สามจุดห้า จนถึง สาม เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้เท่าที่ดูนะครับ อาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้ว สี่ เนี่ย ชุด สี่ อยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งอาจจะเป็นนะครับ เป็น strong B นะครับ A B C และจบ สี่ ตรงนี้นะครับ strong B ตรงนี้ แล้วแปลว่าชุดนี้อาจจะเป็นการนะครับ ฟอร์มตัวเป็นคลื่น หนึ่ง สอง นะครับ เป็นขา หนึ่ง สอง ของ wave สาม ก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นผมมองว่าแนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยก็คือเนี่ยครับ ก็อยู่แนวจุดเดิมครับ แนวรับ สามจุดห้า ถึง สาม เหรียญ ถ้าหลุดไปก็มีสิทธิ์ที่จะลงไปเกิด low ใหม่ได้อีกนะ แต่ ซี อาร์ วี ค่อนข้างแข็งกว่าตลาดครับ ผมมองว่าน่าจะขึ้นไปฟอร์มตัวเป็นคลื่น สาม ได้แหละนะครับ เรียบร้อย เพราะฉะนั้น อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ก็มีทรงว่าจะหักหัวขึ้นด้วยนะครับ ด้วยความที่ชุดแท่งเทียนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้น ถือว่าน่าสนใจครับ ถือว่าน่าสนใจนะฮะ เพราะฉะนั้น ผมขอนิดนึงก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มีของ Buy on Dip ตรงนี้เนี่ย รอ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ค่อนข้างเป็น confirm นะครับ ขึ้นแบบชัดๆ ค่อยเล่นได้นะครับ หรือไม่งั้นก็รอเบรกนะครับ ผมมองว่ารอเบรกชุดนี้ไปได้เลย นะครับ ประมาณ หกจุดหนึ่ง นะครับ หกจุดหนึ่งสาม ถ้าเบรกแล้วยืนเหนือขึ้นไปได้ค่อยเล่นนะครับ follow buy ชุดนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เพราะว่าถ้าเบรกแล้วยืนเหนือชุดนี้ได้ เป้าถัดไปเท่าที่ผมมองเนี่ยก็ สิบสาม เหรียญนะก็ได้อยู่นะครับ สิบสาม เหรียญก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะเรามาดู กันนิดหนึ่งนะครับ extension นะครับ คร่าวๆเนี่ยนะครับ สิบสอง เหรียญ สิบสาม เหรียญเนี่ยได้อยู่นะ นะครับ เพราะฉะนั้นรอชุดนี้เบรกนะครับ หกจุดสอง เนี่ยประมาณ หก กว่า หกจุดสอง นะครับ ขึ้นไป สิบสอง เหรียญเนี่ยก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เพราะฉะนั้นรอ pattern การ confirm นะครับ หรืออาจจะรอ ตลาดเนี่ยครับนะเจอจุด bottom แล้วก็ได้นะครับ ค่อยเข้าไปเล่นนะครับในไม้ใหญ่ๆนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้รับซื้อนะครับใน Buy on Dip ตรงนี้นะครับสำหรับ ซี อาร์ วี ผมให้แผนไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไม่ควรหลุดแนวรับนี้แล้ว หรือถ้า pattern การ confirm รอเบรกชุดนี้ครับ หกจุดสอง เหรียญโดยประมาณนะครับผม high ชุดนี้นะครับผมอ่ะนะครับสำหรับ ซี อาร์ วี นะครับให้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ไว้ประมาณนี้ก่อนอ่ะตัวต่อไปของเราครับ ตัวต่อไปของเราเป็น KUB Coin ครับ เป็น KUB Coin สำหรับ KUB Coin ครับ ก็เราได้เจอครับว่า ตรงนี้เนี่ยผมย้ำไว้ตลอดนะครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆว่าชุดนี้ตกลงจะเป็น สามอ ห้า นะครับ ถ้าเป็น สามอ ห้า แปลว่าอะไร แปลว่าลงมาชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบ Fibo ก่อนนะครับปึ๊บนะครับ นี่ครับ สามอ ห้า แปลว่าอะไรล่ะ แปลว่ารอบการลงตรงนี้อาจจะเป็นลง สี่ ก็ได้ อ A ครับนะครับ ถ้าเป็น pattern ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่เชื่อมั่นว่า KUB Coin ไปต่อ จะต้อง bias จากสิ่งนี้ครับ ว่าจะเป็นตรงนี้จบขึ้น สาม ครับ จบ สาม ลงมา สี่ ลึกๆ ไม่ overlap หนึ่ง แล้วเดี๋ยวขึ้น ห้า ไปได้ต่อ โดยการที่ขึ้นไปขอบเขตขึ้น ห้า อยู่แถวประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ จนถึง เจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดร้อยสิบห้า ประมาณนี้นะครับผมนะก็จะเป็นขึ้น ห้า ไปได้ต่อชุดนี้ แต่ถ้าใครมองในแง่ conservative นะครับ มองในแง่ร้ายว่าเนี่ยขึ้นไปเพื่อเป็นกับดักหมี bull trap นะครับ แล้วจะจบลงได้อีกเนี่ย ต้องมองชุดข้างล่างตรงนี้ครับ ว่าตรงนี้จบ ห้า แล้ว แล้วลงมาเป็นลง A ครับ และขึ้นมาตรงนี้คือ B แล้วเดี๋ยวจบ C ได้ต่อ แล้วเดี๋ยวจบ C ได้ต่อ โดยขอบเขตการลง C ผมให้ไว้ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง แปดสิบ เหรียญนะครับ ถ้าเกิด low ใหม่แถวแถวนี้เกิดขึ้น เป็นผมผมรับนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงแปดสิบ เนี่ย ผมจะเข้าไปสะสมอีกรอบหนึ่ง ชุดนี้ก็เก็งกำไรแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ bias ในหน้าไหนนะครับ ชุดนี้ต้องเบรกให้ได้นะครับ ชุดนี้ต้องเบรกให้ได้ แล้วล่าสุดก็ขึ้นมา test แล้วมีการ reject ในการขึ้นนะครับ ปฏิเสธในการขึ้นอยู่ ก็ระมัดระวังกันด้วยครับนะสำหรับชุดนี้ เพราะฉะนั้นนะครับให้ไว้ครับว่าแนวต้านในรอบตอนนี้เนี่ยในตลาดตอนนี้สำหรับ KUB Coin ครับ แนวต้านที่ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ ที่ต้องเบรกไปให้ได้คือ สามหกหก ถึง สามเจ็ดเจ็ด ถ้าเบรกไม่ได้มีสิทธิ์จะลงไปได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะลงไปได้ โดยแนวรับมองตามกรอบอย่างนี้ครับว่าแนวรับแรกอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า ครับ และแนวรับที่สองคือแถวแถวนะครับ สามร้อย บาท นะครับผมให้ไว้ประมาณนี้สามร้อยบาทนะครับชุดนี้ นะครับแนวรับชุดนี้นะครับสองชุดนี้ ต้องเอาให้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นกรอบเนี่ย จะอยู่แถวนี้ครับแนวต้าน นะครับแนวรับ นะครับต้องเอาให้อยู่ชุดนี้ต้องเอาให้อยู่ไม่ใช่ว่าอะไรครับไม่ใช่ว่าขึ้นไปใหม่อีกเทสไม่ผ่านก็มีโอกาสลู่ลงไปได้ต่อนะครับแล้วแนวรับที่ต้องรับให้อยู่ก็คือ นะครับแนวรับแรกสามร้อยยี่สิบห้าครับแนวรับแรกและแนวรับที่สอง สามร้อยต้องเอาให้อยู่ถ้าเอาไม่อยู่มีสิทธิ์ว่าจบรอบแล้วและเป็นการ confirm ว่าตรงเนี้ยเป็น B แล้วจบ C ลงด้านล่างนะครับจบ C ลงด้านล่างแต่ถ้าใคร bias ในในแง่นะครับว่าจะ moon ขึ้นไปได้ต่อเบรกชุดนี้ให้ได้ครับ นะครับต้องเบรกชุดนี้ไปให้ได้สามเจ็ดเจ็ด สามหกหกต้องเบรกไปให้ได้เบรกได้ยืนอยู่นะครับมีสิทธิ์ว่าจะขึ้นไปได้ต่อโดยขอบเขตการขึ้นห้าร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อยสิบห้าครับนะถึงเจ็ดร้อยสิบห้าก็ได้โดยรอบการขึ้นตรงนี้ก็มีอีกแนวโน้มหนึ่งครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าก็มีอีกแนวโน้มหนึ่งที่ตรงนี้เป็น A แล้วเกิด strong B ขึ้นด้านบนก็เป็นไปได้ นะครับแล้วเดี๋ยวจบ C ได้อีกนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ ก็รอดูนะครับนะรอดูกันเรื่อยๆนะครับโดยที่แนวรับจุดวัดใจในชุดแรกตรงนี้ต้องเบรกไปให้ได้แล้วนะครับต้องเบรกไปให้ได้ ถ้าเบรกไม่ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดลงมานะครับผมให้แผนไว้ประมาณนี้ครับให้แผนไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ถืออยู่สามร้อยยี่สิบห้ากับสามร้อยต้องไม่หลุดแหละนะครับผมสำหรับครับคอยผมให้แผนไว้ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยก็ถามกันเข้ามาได้นะครับผม นะเดี๋ยว ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจเยอะๆเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตสำหรับคับคอยให้เรื่อยๆนะครับนะสำหรับคับคอยครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับวิเคราะห์เหรียญคริปโตของวันที่สิบแปดธันวาคมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับของคลิปวันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook นะครับลุงรงทวยรวยลงทุนนะครับของ เอ่อ Facebook แล้วก็ช่องทางช่องทางหนึ่งนะครับช่องทาง YouTube ที่เราดูกันอยู่นะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมคลิปของวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ